ปุ้ย TPN โต้แทนมิลลิ ดราม่ากินไม่รู้เวลา นี่แหละเวลาทอง กินทีดังไปทั้งโลก เรียกว่าสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหญ่เลยทีเดียวสำหรับแรปเปอร์สาวมิลลิ ดนุภา ที่เป็นศิลปินเดี่ยวคนแรกของประเทศไทย ที่ได้ขึ้นไปโชว์งานเทศกาลดนตรีระดับโลก coachella 2022 บนเวทีเดียวกับศิลปินที่มีชื่อเสียงระดับโลกมากมาย ที่รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา ซึ่งงานนี้มิลลิก็ไม่ทำให้แฟนคลับผิดหวัง ระเบิดความมันแบบสุดเหวี่ยง แถมสร้างเสียงฮือฮากลางเวที เพราะได้ร้องแรปถึงเมืองไทย ทั้งเสาไฟกินรีต้นละแสนนาซี รถไฟไทยสมัยร.5 ใช้มา 120 ปี และกูไม่ได้ขี่ช้าง และที่เรียกเสียงฮือฮาที่สุด คือการชวนชาวต่างชาติมากินข้าวเหนียวมะม่วง โดยมิลลิโชว์กินข้าวเหนียวมะม่วงให้ดูบนเวที ท่ามกลางสายตาของชาวต่างชาติเป็นจำนวนมาก จนทำให้แฮชแท็กมิลลิ Live at Coachella พุ่งทะยานขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในโลกทวิตเตอร์ และกระแสตอบรับของข้าวเหนียวมะม่วง ก็ร้อนแรงไม่แพ้กัน แต่อย่างไรก็ตามดูเหมือนจะมีดราม่าเกิดขึ้น เมื่อมีชาวเน็ตบางส่วน แสดงความคิดเห็นด่าแรง แดกไม่รู้เวลา ไม่มีมารยาท ข้าวเหนียวมะม่วงสร้างชื่อมานาน จะเสียชื่อก็ตอนนี้แหละ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าทำไมไม่รู้จักกาลเทศะ ขึ้นเวทีแดกโน่นนี่ได้หรอ ไม่มีใครสอนมารยาท ข้าวเหนียวมะม่วงเสียชื่อหมด งานนี้แฟนคลับของมิลลิก็ไม่ขอทน ออกโรงโต้กลับฟาดแทนกันเลยทีเดียว ตัวอย่างคอมเมนต์เช่น โอเค แดกที่ปากแต่หนักหัวคนอื่น คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเซอเรอคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสาระแนมาก คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าควรพบแพทย์ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสลิ่มดิ้น ขณะที่ทางด้านของปุ้ย TPN หรือปุ้ยปิยาภรณ์ เจ้าแม่เวทีนางงาม เจ้าของลิขสิทธิ์ผู้จัดการประกวด Miss Universe Thailand ได้ออกมาโพสต์ภาพมิลลิ ขณะร่วมร้องเพลง ในรอบตัดสินการประกวด Miss Universe Thailand ครั้งล่าสุด พร้อมระบุข้อความว่า ขอแสดงความชื่นชมน้องมิลลิ ดนุภา คณาธีรกุล อย่างที่สุด หนูมันเจ๋ง เล็กพริกขี้หนู ใครว่าเรากินไม่รู้เวล่ำเวลา ปัดโธ่ นี่ละเวลาทอง กินทีดังไปทั้งโลก โปรโมทอาหารไทยได้เปรี้ยงขนาดนี้ จะให้ไปแอบงุบวิบกินเวลาไหน ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ